ออนเซนมาเล่นได้แล้ว เดี๋ยวผมเปลี่ยนตัวเป็นออนเซนก่อนแล้วกันครับเดี๋ยวนะออนเซนออนเซนออนเซนไอ้หนูถึงเวลาแล้วออนเซนแล้วออนเซนเร็วถึงเวลาแล้ว ออนเซนยังทุกคนออนเซนมันดื้อมันไม่ยอมอะไรอะครับเกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้มันลุกไปกินน้ำแล้วก็หายไปเลยครับออนเซน ฮัลโหล ดูแล้ว
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วนะโลกอันกว้างใหญ่ มีเรื่องราวมากมายที่ถูกเล่าขานและแพร่หลายอย่างไร้ขีดจำกัด ทั้งตำนานของผู้กล้าที่เคยประชิดโลกใบนี้ เรื่องราวของเราอมนุษย์ที่เต็มไปด้วยความหลากหลาย เรื่องราวของเหล่าแฟรี่ที่คอยปกป้องเขตแดนศักดิ์สิทธิ์ เรื่องราวของดินแดนแห่งความรู้ที่ถูกปิดผนึกมาอย่างยาวนาน ตำนานแห่งมหาสมุทรที่รอวันถูกค้นพบ และอารยธรรมโลกน้ำแข็งที่น่าค้นหา รวมถึงเรื่องเล่าจากเงามืดที่รอวันกลับมาในสักวันหนึ่ง แต่มีอยู่นิทานเรื่องหนึ่ง เป็นเรื่องเล่าที่ไม่มีตอนจบ เป็นเรื่องเล่าที่แสนเรียบง่าย แต่แฝงไปด้วยความลึกลับและความแปลกใหม่ และมันก็คือเรื่องราวของพวกเรา เรื่องราวของ True Legend
ใหญ่บ้านี่ จะกินหมดนี่เลยเหรอ
ทำไมเหรอ
เธอบ้าไปแล้วเหรอ
อืมฉันขอกินแล้วไง
เธอกินเยอะขนาดนี้ได้ไง เอ้ยเธอยังไม่อิ่มอีกเหรอ
ก็ ไหนๆก็ใกล้จะหมดแล้วก็
มันจะมาที่นี่ได้ยังไงเนี่ย
<laughs> ไม่รู้
เธอตกลงมาที่บ้านคนอื่นแล้วก็กินของคนอื่นเขาหมดแบบนี้ได้ไงเนี่ย
เอาข้าไม่ได้กินอะไรมานานแล้วนะจะให้ข้าอดอยากหรือไง
ตัวเล็กแบบเธอกินเนี่ยทั้งไร่ได้ยังไงถึงไร่ฉันมันจะเล็กแต่มันก็ไม่น้อยนะเว้ย
กินดีกว่า
เฮ้ยเธอมาจากไหนเนี่ย
จากบนฟ้านั่นแหละก็อย่างที่ นายเห็นอะ
ฮะ เธอลงมาจากบนฟ้าเหรอ
เจ้าเห็นอะใช่มาจากบนฟ้าแล้วฉันก็หิวมากด้วยรู้สึกว่าแค่นี้ยังจะไม่พอสำหรับข้านะ
เธอพูดเรื่องไร้สาระอะไรเนี่ย
อ้าวอะไรเนี่ยข้าพูดสิ่งที่มีประโยชน์ต่อข้าอยู่นะ
มันเป็นแกะไม่ใช่เหรอแกะบ้าอะไรโดดออกมาจากข้างบน
ใช่ ข้าคือแกะเองแหละ
เธอพูดออกมาให้มันมีสาระเดี๋ยวนี้เลยนะ
มาโกรธอะไรข้าเนี่ยข้าก็ขอกินแล้วน่ะ
เธอกินหมดทั้งฟาร์มนี่นะเว้ย
เล็กน้อยนะมันจะไปอะไรนักหนาข้ากินแค่นี้ทำบ่น
ฮะแล้วบ้านเธออยู่ไหนเนี่ย
อยู่นู่น
เยนนี่บ้าหรือเปล่าวะ
นู่น
อ๋อ นี่เราตกมาอยู่กับคนโรคจิต อะไรของเธอเนี่ย
อะไรอะหงุดหงิดอะไรข้าเรา
แล้วเธอชื่ออะไรเนี่ย
คืองี้นะ ข้าน่ะ มีนามว่า
อ่าฮะ
นาเนีย
นา เนีย
ข้ามีนามว่านาเนียข้าเป็นแกะไงล่ะ
แล้ว
ซึ่งบ้านเกิดของข้าอยู่ตรงนู่น
ตรงนู้น แล้วตกมาตรงนี้ได้ไงอ่ะ
ข้าอาจจะไม่รู้สิ ข้าอาจจะ กากที่สุดในหมู่ดาวหรือเปล่าก็ไม่รู้ข้าเลยมาอยู่ที่นี่
หมู่ดาวอะไร โอ้ยต้องปลูกมาตั้งแต่แรกเลยเหรอเนี่ยบ้าไหมเนี่ยเมล็ดข้าวไม่เหลือแล้วเว้ย โอ้ย เยนี่เธอ
อะไรกันเนี่ย
มีเมล็ดข้าว เหลือไหม
โอ้ย
อันนั้นกินไม่ได้นะ <laughs> อย่านะมันยังไม่ถึงฤดูปลูกมันยังกินไม่ได้แล้วเธอเข้ามาได้ยังไงเนี่ย
โอ้ยของกินอร่อยนะเนี่ยน่าอร่อยมากเลยอ่ะ
มันยังกินไม่ได้มันยังไม่ได้ปลูกอันนั้นมันต้องใช้ปลูกไม่งั้นเราจะอดตายกันหมดนะ
ไม่เอา
กินแค่นั้นไปก่อนไม่ได้หรอ
ข้าว่าจะเก็บไว้กินได้ไหม
กินอีกเหรอแต่ไม่ต้องกินหมดได้ไหม
ค่ะ
เหลือไว้ปลูกบ้าง
โอ้ย อะไรเนี่ยทำไมไอคนคนนี้เนี่ย ขี้เหนียวขนาดนี้นะ
เธอกินข้าวฉันทั้งไร่เธอบอกว่าฉันขี้เหนียวเหรอ
ขี้เหนียวขี้เหนียวคุยด้วยไม่ได้
โอ้ ยายบ้านี่ เดี๋ยวฉันจะไปซื้อเมล็ดข้าวในเมืองก่อนอย่าดื้อนะ
โอ้ย เมือง
โอ้ย พ่อครับแม่ครับนี่เราเจอเรื่องวุ่นวายแล้วเหรอเนี่ย เราจะไปไหนเนี่ย
อ๋อ ข้าแค่เดินเล่นน่ะ
อ๋อโอเค จะเดินไปไหนไกลรู้ไหมอยู่แถวนี้แหละ นี่เรามาเจออะไรวะเนี่ยเดี๋ยวโยนกลับดาวเลย ยี่นี่มันยี่นี่เดินตามมาเหรอนี่ เธอตามฉันมาเหรอ
ไม่ได้ตามมา
อ๋อ สงสัยคิดไปเอง
A few moments later.
อ๋อ
ข้าหลงทางข้าหลงทางข้าหลงทางช่วยด้วย
ไอ เธออยู่ไหนเนี่ยยายบ้า ยายบ้านี่ไปไหนแล้วเนี่ย เอ้ยยายแกะเธออยู่ไหนเนี่ย ยายนี่ อยู่ไหนเนี่ยอยู่ไหนอะ เธออยู่ไหนเนี่ยนาเนียฮะ โอ๊ย
อ้าว
นี่เธอเป็นบ้าอะไรเนี่ย ไหนเธอบอกคือจะรออยู่ที่บ้านดีๆไง
เอ่มข้าอยากรู้ว่าในเมืองมันเป็นอย่างไร
นี่เธอเป็นเทพธิดาดวงดาวจริงๆปะเนี่ย เทพธิดานี่เขาร้องไห้กันด้วยเหรอ
ก็ข้าบอกแล้วไงว่าข้ากากที่สุดในหมู่ดาว ข้าหลงทาง ข้าไม่เห็น อะไรเลยอ่ะข้าไม่เห็นใครเลยอ่ะ
นี่คือเธอแอบตามฉันมาตั้งแต่ที่บ้านเลยอ่ะ
ใช่แล้ว ข้าอยากรู้ว่าในเมืองเนี่ยมันเป็นอย่างไร
อ่างั้นตามมาติดๆเลยนะเว้ย
เข้าใจแล้ว
โอ้ ตนจังเลยเออ พอครับแม่ครับ ผมมาเจออะไรครับเนี่ยว่าแต่ตลาดไปทางไหนวะ อะ
เมื่อไหร่จะถึง
มันบ้านเราค่อนข้างอยู่ไกลอะตลาด
เดี๋ยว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 
อะ
เจ้าชื่ออะไรอ่ะเจ้ามีนามว่าอย่างเจ้ามีนามว่าอะไร
มันชื่อออนเซนออนเซนไหนลองพูดสิ
ออนเอ็น
ออนเซน
ออนเอ็น
ออนเซนอ่ะทีละคำนะนาเนี่ยออน
ออน
เซน
เอ็น
ออนเซน
ออนเอ็น
เออเอ็นก็เอ็นโอ้
แต่
ฮะ
นาย เป็นอะไรอ่ะ
ทำไมอ่ะ
นายมีเขาด้วยอ่ะ
เธอก็มีเขาเหมือนกันนะ
แต่เป็นคนละอย่างกับฉันไงล่ะ
เธอไม่รู้จักแพ้เหรอ
แพะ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 
ยายเทพธิดาเก๋นี่
ข้าไม่รู้จักอ่ะ
<laughs> แล้วเธอรู้จักอะไรบ้างนอกจากข้าวอ่ะ
ข้ารู้จักตัวเองข้ารู้จักที่มาของตัวเองข้ารู้จักมนุษย์ข้ารู้จักเผ่าพันธุ์อื่น
แล้วทำไมไม่รู้จักแพะ
ที่เหลือข้าไม่รู้อะไรเลยข้าไม่รู้จักแพะ
สรุปก็คือเธอรู้จักแค่ตัวเองกับข้าวถูกไหม
อย่า
เป็นอะไรตกใจหมดเลย
ตื่นเต้นตื่นเต้นน่ะข้าเห็นอะไรแบบนี้แบบครั้งแรกอ่ะแต่ข้ารู้นะแต่ข้าก็เพิ่งเห็นครั้งแรกเหมือนกันแฮะ
ตื่นเต้นอะไรอ่ะ เธอไม่เคยเห็นอะไรเลยใช่ไหม
อืม ข้าแค่ มีแต่ความรู้นิดหน่อยน่ะเขาพูดกันอย่างนี้ใช่ไหม
มีความรู้นิดหน่อย
ใช่ ที่นี่เขาเรียกแบบนี้ใช่ไหม ที่แบบว่า
ว่า
ต้องรู้ทุกอย่างแบบ มันคืออะไรอ่ะมันไอนี่มันก็ความรู้ใช่ไหมที่เขาเรียกกัน
ต้นไม้
อือฮึ
มันคือต้นไม้
ใช่
มันไม่ใช่ความรู้มันคือต้นไม้
ถ้าข้ารู้จักมันก็คือความรู้ไง
ออนเซ็นขอบคุณครับมัน
ที่เขาเรียกแบบนี้ใช่หรือไม่
อ๋อก็ใช่แหละแต่จะมีความรู้ด้วยเหรอ
อืมข้าน่ะมีอาจจะมีนิดเดียว
อ่าฮะคือที่เธอจะพูดก็คือเธอไม่รู้เลยเลยเธอไม่มีที่ไปถูกไหม
ใช่รู้สึกว่าข้าจะโชคดีมากที่ตกลงมาก็มีข้าวกินเลย
แต่ข้า แต่ข้า อ่ะโชคดีเลย
อือหือ
ว้าวแล้วจะไปอยู่ที่ไหนต่อ
ข้าน่ะเหรอ ข้าคงจะอยู่แถว
อ่าฮะ
แถวแถวบ้านออนเอ็นนั่นแหละ
ออน
ที่ข้ามาถึงที่แรก
อ่า
ก็อารมณ์เหมือนข้าก็เกิดที่นั่น
อ่าฮะ ถ้าว่าเราไปตลาดก่อนดีกว่าโอเคไหม
ตลาดหรือ
ใช่ข้าจะไปซื้อเมล็ดพันธุ์เพิ่มอ่ะเพราะว่าต้องกินหมดเลยอ่ะจะกินหมดเลยอ่ะ
ตลาด <laughs>
แล้วนี่ไข่เนี่ย
เอ้ย อุ๊ยอันเนี้ยข้ารู้จัก
อะไร
ลิง แต่ข้าไม่รู้จักแพะ
อ๋อเจะรู้จักลิงแต่นี่ตัวอะไร
ข้าไม่รู้อันนี้
อ๋อ
ที่นี่เขาเรียกว่าอย่างไร
เอ่อ
จิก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 
เอ่อ บางทีเราก็ไม่จำเป็นต้องสนใจทุกเรื่องหรอก เชื่อที
จิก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 
แล้วเธอจะไปพูดตามมันทำไมเนี่ย
จิกจิกจิก เริ่มมีคนแล้ว เริ่มมีมนุษย์ ข้าตื่นเต้น
อ่ะ
และข้าก็กลัวตื่นเต้นกลัวตื่นเต้นกลัวกลัวตื่นเต้นตื่นเต้นกลัวตื่นเต้นเต้นตื่นเต้นกลัว
ต้องตื่น อ่า อ่า ข้าไม่รู้ว่าเจ้าพูดเรื่องอะไรนะนานเนี่ย
ว่าอย่างไร
แต่
โอ้
ฉันจะจับเธอไว้เพราะเธอดื้อไง
ที่นี่มยุทธเยอะมาก
<laughs> มนุษย์เยอะมาก ตลาดงั้นได้ไงตลาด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 ในเนี้ยตลาด
นี่คือตลาดหรือ
น่าจะใช่
อ่ะฮะ แล้ว
ตลาด แล้วมี ไม่เห็นมีใครขายอะไรเลย
ขายนี่คือ การแลกเปลี่ยน ถูกต้องไหม
อ่าใช่
อ๋อการแลกเปลี่ยน
ใช่การแลกเปลี่ยน
ก็คือสมมุติถ้าเขาถ้าข้าเอาอันนี้ไปแลก เอาอันนี้ไปแลกข้าจะได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะออนเซ็นขอบคุณครับเธอมีสิ่งเธอมีเมล็ดข้าวนี่
ฮะ
แล้วเธอจะให้ฉันไปหาซื้อไปเพื่ออะไรอ่ะ
อันนี้มันคือเมล็ดข้าวเหรอ เนี่ย
อ่าฮะอ่ะอ่ะเออ ใช่แล้วอันนี้แหละคือสิ่งที่ปลูกมาได้ข้าวที่เธอกินเนี่ย
อ้าว ข้าไม่รู้เลยนะเนี่ย
เนี่ยคือสิ่งที่เราเดินมาเพื่อซื้อและเธอมีอยู่และเธอไม่บอกฉันไง
โอ้ แล้วเรามาในมิ อ้าวเหรอ
ครับ
<laughs>